สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ค่ะ เราก็จะมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะ คุยกันเหมือนเดิม วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องหวย เพราะว่าเรื่องหวยคุยแล้วมันสนุก ฟังแล้วก็ม่วนหู คุยมัดมือกับพ่อคุยข่อยนะ ก่อนที่หวยจะออกนะคะ เราอยู่ชุมนี้นะชุมนุมกันแต่ละคนแต่วันนี้เพื่อนไม่มา เพื่อนคอหวยไม่มา เราจะมานั่งชุมนุมกัน เล่นกันกินตำมะละกอกัน แล้วก็มาคำนวณกันว่า ไอ้ตัวไหน เราฝันยังไง คนนู้นฝันยังไง คนนี้ฝันยังไง เอามาสมทบกัน แล้วก็เราก็มาคำนวณท้ายเข้าอย่างนู้นอย่างนี้ ก็มาคำนวณกันแบบนี้ แต่ก่อนๆนะที่กกตูมก็เคย สุดยอดดังระเบิดเหมือนกันครั้งหนึ่งที่ผ่านมา นานมาแล้วกอละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมันไม่ใช่นิทานนะเรื่องจริงนะคะ
นานมาแล้ว
เรื่องจริงแต่ใช้
<laughs>
ตรงนี้ก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลเป็นแนวทางนะคะ แนวทางเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นชีวิต ที่ถ้าเราเสี่ยงโชคมันก็เป็นชีวิตที่ร่าเริงสนุกสนานเฉยๆนะคะ เป็นการสนุก
มันก็มีได้มีเสียเนาะ
ไม่ได้มีเสียเล็กๆน้อยๆนะคะค่ะบางคนนะคะก็จะหนักเกินไปไม่ได้นะคะนะมาฟังย่าหนิงพูดนะคะในวันนี้นะคะ
อืม
ให้แนวทางในการเล่นด้วยนะคะ คือนี่คือแนวทางในการเล่น 1เราต้องมีสติ 2เราต้องไม่โลภ
อืม
3เราต้องรู้จักพอนะคะ คืออย่างนี้ย่าหนิงมีประสบการณ์มาแล้ว ครั้งก่อนๆไปเหมือนว่าล่ะนานมาแล้วการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก็บ้านกกตูมนะคะบ้านกกตูมเราโอ้โห ดัง กระดาษเลย ดังเป็นดังเลย คือดังเรื่องหวย ครั้งนั้น เราจะมีพระธุดงค์มาโปรดเนาะมาโปรด แต่พระธุดงค์มาโปรดก็ไม่ได้นานหรอก เพื่อนก็อยู่แล้วก็ไปไปแล้วก็อยู่เหมือนว่านั่นแหละ ไปไปผ่านๆเพื่อนก็ผ่านมาตอนนั้น แล้วเพื่อนก็ให้ หวยพวกเรา ให้ ครั้งแรกให้95ทีนี้คนตอนนั้นมันก็ไม่มีเงินเท่าไหร่เนาะ20 กว่าปีที่ผ่านมานานมาก คนก็ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่เขาก็ซื้อไปคนละ เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเรานะคะย่าหนิงมีรถกระบะคันหนึ่งเก่าๆสมัยนั้นก็ไม่ได้รถนี้หรอก แล้วชาวบ้านก็ไม่ค่อยมีรถกัน เขาก็มาเหมารถเรา เหมารถไปซื้อเลยนะ ซื้อแถวนี้มันเต็ม <laughs> มันหมด ถึงแม้จะมีเงินน้อย แต่คนละ10 20 20มันทั้งบ้านนะคะ มันก็เลยเต็มหมด ทีนี้ไปไหนรู้ไหมมุกดาหาร สกลนครที่จุดที่ใกล้ๆบริเวณนี้บัวขาวมีอยู่3ที่ที่ใกล้
อืม
แล้วก็ไปแล้วรู้ไหมคะ พอซื้อได้ก็พากันมานอนยังไงนอนฝัน โอ้ยตื่นเช้ามานะคะไม่ได้ทำอะไรมาแก้ความฝันกันคุณฝันอะไร วันนี้คนนู้นฝันได้นี้คนนี้ฝันได้นู้นมันก็เอามาบวกกันมาสมทบกัน แล้วไม่ใช่ว่าไอ้คนนั้นฝันได้ดีแต่ทีนี้เราก็เอามาคำนวณว่านี่ฝันแบบนี้แต่ละคนมันต้องถูกแน่นอนไปซื้อตืมอีกบานเอา คนละเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปอีก แล้วต่อมา วันหวยออกพอวันหวยออกเราก็มาลุ้นกันเหมือนเดิมเหมือนทุกวันนี้แหละมันเป็นตำนานมาแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
มาจุ่มกันเนาะพูดถึงเนาะ
ใช่ มาจุ่มกันแบบนี้ทุกครั้งนะคะคือเป็นการอะไรล่ะเป็นเพิ่มชีวิตเพิ่มชีวิต เพิ่มอะไรล่ะทำให้เราล่าเริงนะแจ่มใส
อืมรสชาติของชีวิต
เพิ่มรสชาติของชีวิต ทำให้สนุกสนานเพราะเราก็ไม่ได้ลงทุนเยอะ เล่นไม่มากแต่ถูกบ่อยนะคะ
อืม
แล้วเราก็ออกมาพอหวยออกปุ๊บนะคะโอ้โห ดังเป็นกระหึ่มนะคะดังทั่วอาณาจักรเลยรู้ไหมโอ้โห เจ้ามือบอใจ ป่านนี้เครื่องหนึ่งได้เครื่องหนึ่งโอ้ยป่านค่อยงวดแรกนั่นแหละฟ้อนออมบ้านบ่ได้จักบาท
อืมเสร็จไปอีก <laughs>
<laughs> โอ้ยแล้วจะทำยังไงกันก็จากที่ดีใจแล้วก็ฟ้อนรำกันตกมาตอนกลางค่ำก็พากันเศร้า
อืมเหงาหงอย
เหงาหงอยเพราะว่าได้เครื่องนึงก็ยังดียังมีทุน
อืมก็ยังดีที่ได้ครึ่งหนึ่งเนาะ
ใช่ยังดียังมีครึ่งเจ้าจำได้ไหมแม่มาตอยตอนนั้น อายุเจ้าเท่าไหร่
ค่อยอยู่มไหนนะมสองหรือมสามนี่แหละตอนนั้นน่ะ
เออเออ
ที่ถูกหวยหมดบ้านนะ
ใช่แล้วมางวดที่สอง ดังกว่าเก่าอีก
เออ
โอ้โหเหมือนบ้านจะแตกรอบนั้นยิ่งระเบิดอีกเพราะว่ามันซ้ำเก่า 95 แล้วงวดที่สอง 59
อ่า ห้าเก้า
เคยมีไหมเพราะว่าอะไรก็คือเจ้ามือบอกว่ามาเลยเลขตัวเก่าฉันไม่กลัว
อืม ไม่มันไม่ออก
มันไม่ออกฉันไม่กลัวรับไม่อั้น
อ่า อืม
ว้ายเจอบ้านนี้เอาแล้ว อ้าวคอยก็มดนี้แล้วรับไม่อั้นกันเอาแล้วทีนี้เขาซื้อเฉพาะ59เพราะว่า95มันออกไปแล้วเขาไม่กลับ100
อ่า
บาท59 200 บาท59มีแต่ขายตัวเดียวจะอยู่ได้บ่เจ้ามือบ่ได้ขายตัวอื่น
อืม ขายแต่ตัวเดียว
ขายแต่ตัวเดียวว่าสิเจ๊งก็ให้มันรู้ไปสิ ปีพศนั้น แล้ว อ้าวต่อมาก็รู้ไหม ทีนี้ยิ่งหนักกว่าเดิมนะยิ่งหนักกว่าเดิมเพราะว่าหนึ่งเขาก็มีทุนมาแล้วครึ่งหนึ่งใช่ไหม
อืม
แล้วต่อไปใช่ไหม ต่อไปเขาก็ นู่นทีนี้จังหวัดมุกดาหารจากจังหวัดมุกดาหารถึงอุบลราชธานี
ไปไกลเรื่อย
<laughs> ไปไกลเรื่อยๆเพราะว่า มันซื้อแต่ตัวเดียวและเจ้ามือก็ขายตัวเดียวเขาก็เต็มใช่ไหม
ๆอ่า
แล้วทีนี้ก็ไปแล้วไปเรื่อยๆตอนนั้นก็ลอตเตอรี่มั่งนั่นแหละ ไปจนถึงค่อยน่ะเป็นรถเนาะเขาเหมารถไปตื่นเช้ามา
แสดงว่าญาติน่ะได้ทั้งค่าเหมารถแล้วก็เงินถูกหวย
ใช่ แล้วตื่นเช้ามาหวยออกเสร็จเนาะตื่นเช้ามาก็ไปหาเอาเงินเพื่อจะได้เงินนะตอนที่กว่าจะได้ไปซื้อนะเผื่อจะได้เงินมาครึ่งหนึ่งนะเผื่อจะได้เงินนะก็ปาไปถึงวันที่10แล้ว
อืม ตั้งแต่วันที่หนึ่ง
วันที่1ถึงวันที่10พอได้เงินหมดจากวันที่10ไปถึงวันที่16ทีนี้ซื้อ
<laughs>
<laughs> โอ้ยกระโพดกระเกิดประวัติศาสตร์ของบ้านกกตูมค่ะมีเนี่ยนี่แหละประวัติศาสตร์ของย่าหนิงด้วยนี่แหละ
อืม ย่าหนิงก็หนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้นเป็นตัวหนึ่งตัวเอกเลยที่โดนทั้งเอารถพาชาวบ้านไปเต็มรถปลอเลยได้เฮ้ยทั้งหน้าก็เต็มทั้งหลังก็เต็มได้เต็มรถไปเลยไปอะไรเขาถาม
อืม อืม ไปเอาเงินหวย
<laughs> เขาบอตอนที่ไอ้ไปซื้อน่ะเขาจนงึด
ไปซื้อหวย
ไปซื้อไปพอเหลอไปไหนไปซื้อหวยป้าดเจ้าก็เป็นป่านนั้น
<laughs>
<laughs> โอ้ยแล้ว
แสดงว่าบ้านเรานี่มันพิลึกเนาะเล่นหวยนี่เนาะ
โอ้โห แต่ว่าบ้านเราก็เหมือนว่านั่นแหละซื้อมากไม่มากแต่ก็ถูกบ่อย แล้วก็ถูกกันไปเรื่อยๆ
อืม
จนยังไม่จบนะเดี๋ยวเรามาต่ออีกคลิปต่อไปนะคะคลิปต่อไปพรุ่งนี้จะเล่าสนุกสนุกเรื่องหวยให้ฟังต่อไปนะคะประวัติที่เป็นมาของย่าหนิงว่าตั้งตอนนั้นย่าหนิงได้กี่แสนนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะและเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ
เรื่องเล่าสนุกสนุก